ฟิลิปปินส์ฮะก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดี นะครับลูกสาวโรดริโก ดูเตเต้อาจจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในแคนาดา นะครับจัสตินทรูโดก็จะมีการเลือกตั้งเขาจะยุบสภาก่อนและจะให้มีการเลือกตั้ง นะครับในหลายประเทศมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีในขณะที่ประเทศไทยกำลังเกิดการ impeachment เกิดขึ้นในเชิงสถิติหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นประเด็นร้อนๆนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์การต่างประเทศทางตะวันออกกลางและสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ปรากฏว่าสายพันธุ์ใหม่กำลังกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง ประธานาธิบดีโจไบเดน ของสหรัฐอเมริกายืนยันว่าการถอนทหารของสหรัฐอเมริกาออกจากอัฟกานิสถานนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเพื่อสหรัฐอเมริกาด้านกลุ่มตาลิบันเดินพาเหรดครั้งใหญ่ฉลองชัยชนะ นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนเสียงแข็ง นะครับโต้คำวิจารณ์ยืนยันนะครับการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นสงครามที่ยาวนานที่สุดของสหรัฐอเมริกาปิดฉากความพยายามอันเปล่าประโยชน์นานนับทศวรรษในการใช้กำลังทหารเปลี่ยนแปลงประเทศอื่นนอกจากนี้ยังอวดอ้างว่าปฏิบัติการอพยพโกลาหลเป็นความสำเร็จด้านโลจิโลจิสติก เพราะไม่มีชาติใดในโลกอีกแล้วที่จะทำแบบอเมริกันได้นะครับสำหรับอัฟกานิสถาน เองนะครับบอกว่าบรรยากาศก็อบอวลไปด้วยการเฉลิมฉลองชัยชนะของกลุ่มตาลิบัน โดยมีการเตรียมเดินพาเหรดครั้งใหญ่ซึ่งนำอาวุธที่ยึดไว้นะครับมาทำการอวดโฉมซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็จะให้ทางอิสราเอล นะครับทำการอพยพคนที่เหลือออกจากประเทศนะครับผ่านอิสราเอลไม่ผ่านในอัฟกานิสถาน สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันทรงตัวนะครับกลุ่มโอเปก คงนโยบาย ค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตนะครับทองลงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดในกรอบแคบๆราคาน้ำมันทรงตัวนะครับกลุ่มโอเปกนะครับและพันธมิตรเห็นพ้องคงนโยบายนะครับปัจจุบันสำหรับการเพิ่มกำลังการผลิต อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับส่วน Wall Street ปิดในกรอบแคบๆท่ามกลางข้อมูล ภาพแรงงานเช่นเดียวกับราคาทองคำ นักลงทุนรอ ตัวเลขนะครับภาคแรงงานอันสำคัญที่จะเปิดเผยในช่วงปลายสัปดาห์กลุ่มโอเปกก็นำโดยซาอุดิอาระเบีย นะครับซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็ไปยืนข้างของรัสเซียพอสหรัฐอเมริกาเพียงพร่ำราคาน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นทันที พอจะลงก็ยังคงไม่ยอมลงทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกตอนนี้นะครับตรึงราคาอยู่ในอัตราที่สูงอยู่ ในขณะที่ American First นะครับสหรัฐอเมริกายอมรับทิ้ง ไว้เบื้องหลัง เป็นส่วนใหญ่นะครับ ชาวอัฟกันที่เคยช่วยงานในสงคราม ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาอาจทิ้งบรรดาอัฟกันที่ช่วยเหลืองานสงครามยืดเยื้อยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีไว้เบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่เช่นเดียวกับครอบครัวของคนเหล่านั้นนะครับเนื่องจากพลเมืองอเมริกันคือเป้าหมายสำคัญในการปฏิบัติการอพยพทางการทหาร ซึ่งสิ้นสุดลงในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากการเปิดเผยของเจ้าที่ระดับสูงและกระทรวงการต่างประเทศในวันพุธที่หนึ่งกันยายนตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์แบ่งแยกศัตรูเรียบร้อยทิ้งเลย นะครับหลักเหล่านี้สหรัฐอเมริกาไม่ใช่ทำครั้งแรกฮะสงครามเวียดนามก็ลักษณะเช่นนี้ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญสลดนะสหรัฐอเมริกาทิ้งวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วอย่างน้อย สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านโดสนะครับ สหรัฐอเมริกาทิ้งวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านโดสนับตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ เอ เอฟ พี อ้างอิงรายงานของสำนักข่าว บี บี ซี News นะครับ ข่าวคราวซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่ประเทศยากจนกำลังดิ้นรนนะครับให้ได้มาซึ่งวัคซีนโควิด สิบเก้า ตัวเลขดังกล่าวถือว่าเป็นการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้อย่างมากแถมบางทีอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงเนื่องจาก มันมาจากข้อมูลรายงานของบรรดาร้านขายยา รัฐแต่ละรัฐและไม่ผู้ให้บริการอื่นตามรายงานของ บี บี ซี News นะครับอ้างอิงข้อมูลของศูนย์ควบคุมโรค นะครับของสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี ที่ ตอบคำขอบันทึกสาธารณะซึ่งผมเรียนไว้แล้วสหรัฐอเมริกาเร่งแจกวัคซีนในช่วงเวลาที่ผ่านมาวัคซีนจะหมดอายุ ตอนนี้ก็เห็นชัดนะฮะสิบห้าล้านโดสนะฮะที่ปรากฏว่าต้องทิ้งและศูนย์เปล่า นะครับโมโดนานะครับรู้สาเหตุเรียบร้อยเรื่องของวัคซีนที่มีการปนเปื้อนปรากฏว่าเจอเหล็กกล้านะครับเรียกคืนสามล็อตในญี่ปุ่น โมเดนาอิงค์และ ทาเกดะฟาร์ม ฟาร์มูติคอลนะครับมีการเปิดเผยเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับที่ผ่านมากำลังร่วมมือกับทางเจ้าที่ญี่ปุ่นในการเรียกคืน วัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทจำนวนสามล็อตหลังพบการปนเปื้อนเหล็กกล้าไร้สนิมในบางขวด นะครับเจ้าที่ได้รับวัคซีนล็อตนะครับโมเดอร์นาล็อตเหล่านี้ตั้งแต่ทั้งสิ้นทั้งหมด หนึ่งจุดหกสาม ล้านโดส เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังได้รับแจ้งเกี่ยวกับการปนเปื้อนกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นตามข้อมูลได้รับการสอบสวนของสองบริษัทพวกเขาไม่เชื่อว่า อนุภาพของโลหะผสมจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพใดๆ เพิ่มเติมส่วนโมเดอร์นาเปิดเผยว่าปัญหาปนเปื้อนเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับบางทีก็อาจจะเกิดระหว่างกระบวนการผลิตที่เร่งรีบ นะครับในขณะที่อินเดียงานเข้าอีกนะครับ โรคปริศนาระบาดอย่างรวดเร็วฆ่าชีวิตเด็กไปเกือบหนึ่งร้อยคน โรคปริศนากำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วทั่วรัฐนะครับที่มีประชากรมากที่สุดของอินเดีย กล้าชีวิตเด็กไปแล้วหลายสิบรายเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ขณะที่ โรคนี้ <coughs> มี อาการต่างๆคล้ายเคสไข้เลือดออกรุนแรงในนั้นก็รวมถึงมีไข้สูง ปวดข้อปวดศีรษะภาวะขาดน้ำคลื่นไส้เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ อินเดีย นะครับมีการผลิตวัคซีนแข่งกับสหภาพยุโรปไม่ต้องแปลกใจนะฮะที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ล่วงหน้าแล้วในขณะที่ ผลสำรวจชาวอเมริกันนะครับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่นะครับต้องการเข็มที่สาม สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับแล้วก็เป็นประเด็นก็คือผลการสำรวจของรอยเตอร์ นะครับกับ ฮิตรอสนะครับชี้ว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ นะครับต้องการที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และต้องการเข็มที่สามเพื่อเป็นกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยส่วนใหญ่ยอมรับว่ารู้สึกกังวลเกี่ยวกับการระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าที่กระจายอย่างมาก รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศว่าพร้อมที่จะฉีดเข็มที่สามให้แก่ประชาชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป หากได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานสาธารณสุขขณะที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าการฉีดวัคซีนบูสเตอร์นั้น ไม่มีข้อพิสูจน์ยืนยันนะครับถึงความจำเป็นที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่สัญญาณสืบทอดอำนาจมาแล้วนะครับสำหรับฟิลิปปินส์นะลูกสาวดูโรโกตูเตอร์เต้แบะท่าจะลงชิง ประธานาธิบดีนะครับบอกว่าโวมีคนเสนอตัวเป็นรองประธานาธิบดีอื้อเลยทีเดียว นะครับซาร่าตูเตอร์เต้ปาริโอนะฮะบุตรสาวของประธานาธิบดีดูโรเกดูริโกตูเตอร์เต้แห่งฟิลิปปินส์ออกมาส่งสัญญาณเป็นนัยๆถึงแผนการลงชิงตำแหน่งนะครับผู้นำประเทศในปีหน้าระบุว่ามีนักการเมืองหลายคนที่เสนอตัวเป็นคู่ชิงรองประธานาธิบดี นะครับรวมถึงสวคริสโตเฟอร์บองโกนะครับผู้ช่วยคนสนิทของบิดาซึ่งได้ออกมาปฏิเสธการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้ว ผลการสำรวจความคิดเห็นพบว่าดูริโกตูเตเต้ซึ่งปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาดาวาว นะครับ มีคะแนนสูงที่สุดในบรรดาตัวเต็งผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่ทว่าจนถึงตอนนี้เธอยังไม่ประกาศนะครับ จุดยืนที่ชัดเจนซึ่งเธอชื่อว่าตูเตอร์เต้คาปิโอนะครับ ขณะที่พรรคการเมืองต่างๆจะต้องเสนอชื่อแคนดิเดตประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีรับศึกเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสอง ฮะในเดือน ตุลาคมล่าสุด ตูเตอร์เต้ปาริโอนะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่ามีนักการเมืองสองคนมาบอกดิฉันด้วยตัวเองว่าต้องการจะลงสมัครเป็นรองประธานาธิบดีของฉันนะครับ สองคนที่ว่านี้ได้แก่สวเชอร์วินนะครับกัสลาเลียนนะครับและก็สวคริสโตเฟอร์บองโกผู้ช่วยประธานาธิบดีดูโรโกตูเตเต้เมื่อ สองถึงสาม วันที่แล้วเพิ่งจะปฏิเสธ เสนอชิงประธานาธิบดีในนามของพรรครัฐบาลนั่นหมายความว่าโอกาสที่ลูกสาวของดูโรโกตูเตเต้นะครับมีโอกาสจะเป็นประธานาธิบดี นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นั้นปีความเป็นไปได้สูงนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ทิ้ง หญิงอัฟกันในอัฟกันในให้สัมภาษณ์นะกับ ซี เอ็น เอ็น เสียงสั่นไม่มีใครบอกเรื่อง เครื่องบินอพยพเที่ยวสุดท้ายและเธอก็ถูกทิ้ง นะครับพลเมืองอเมริกันรายหนึ่งทำงานเป็นล่ามให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกากว่า สิบ ปี นะครับได้ให้สัมภาษณ์ทางไกลกับสำนักข่าว บี บี ซี ขออภัยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เวลานี้เธอตกอยู่ในอัฟกานิสถานเพราะไม่รับรายงานว่าเที่ยวบินอพยพเที่ยวสุดท้ายกำลังออกเดินทางจาก นะครับอัฟกานิสถานนะครับบอกว่าฉันเพิ่งทราบว่าทหารสหรัฐอเมริกาคนสุดท้ายเพิ่งเดินออกไปฉันอึ้งพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ ผู้หญิงดังกล่าวใช้นามแฝงเพื่อความปลอดภัยว่าซาร่าได้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ฉันไม่อยากเชื่อว่าไม่มีใครบอกฉันเลยว่าเป็นเที่ยวบินสุดท้ายแล้วซาร่าระบุว่าเวลานี้เธออยู่ในอาการหวาดกลัวมากกว่า ครั้งไหนๆที่เธอเคยช่วยกองทัพสหรัฐในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมาพวกเขาทิ้งเราไว้กับใครไว้กับคนที่ฆ่าเราตลอดเวลาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่โสมแดงก็สะดุ้งฮะ ปรากฏว่าเกาหลีใต้โวพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ ติดจรวดได้หนักสุดถึงสามตัน เกาหลีใต้เผยมีการติดขีปนาวุธนะครับทิ้งตัวรุ่นใหม่สามารถตั้งหัวรบได้หนักสุดสามตันอยู่ระหว่างการพัฒนาในขั้นตอนสุดท้าย พร้อมทั้งแจกแจงร่างงบประมาณมุ่งเสริมศักยภาพด้วยการป้องกันตนเองจากเกาหลีเหนือ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับตอนนี้เราคงเห็นว่าสหรัฐอเมริกาถอนกำลังออกมาอย่างเร่งด่วนแล้วก็ถอนกำลังได้ไม่หมดตอนนี้ก็จะให้ทางอิสราเอล นะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับรับกำลังที่เหลือนะครับประชาชนที่เหลือถอนตัวออกมาซึ่งก็มีหลายคนโดยเฉพาะคนสหรัฐอเมริกาตกอยู่ในสภาพสภาวะที่ลำบาก ในอัฟกานิสถานปรากฏว่ามีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีการเตรียมจะมีการเดินขบวนครั้งใหญ่หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้น ได้ถอนกำลังทหารออกจากอัฟกานิสถาน นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนี้กำลังเป็นข่าวไปทั่วโลกนะฮะก็ใช้สหรัฐอเมริกาใช้หลัก social sanction หรือบทลงโทษทางสังคม นะครับใช้ข้อมูลข่าวสาร การต่อต้านข่าวกรองเป็นเครื่องมือสำคัญในในการเล่นงานอัฟกานิสถานและกลุ่มตาลีบัน ในประเทศไทยก็มีการใจชื่อว่า กลุ่มตาลีบันราษฎรตาลีบันขึ้นมานะครับเพื่อแสดงถึงความรุนแรงซึ่งปรากฏว่าเกิดการปะทะหลายครั้งในประเทศไทยเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดการจลาจลและก่อเกิดการก่อการร้ายนะครับมีการเผาตู้ยามมีการทรัพย์สินเผาทรัพย์สินของทางราชการไปเป็นจำนวนมาก ในเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับในเชิงงานวิเคราะห์น่าสนใจ นะครับ โควิด สิบเก้า กำลังเกิดขึ้นการแพร่ระบาดกำลังขยายตัวนะครับและล่าสุดที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นฮะก็มีผลการวิจัย ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนักวิจัยมีการพบว่าโควิด สิบเก้า นั้น นะครับเป็นหลักฐานใหม่ นะฮะซึ่งรายงานจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์บอกว่า นักวิจัยพบหลักฐานใหม่ระบุเจอโควิด สิบเก้า ปลายปี สิบเก้า ในประเทศอิตาลีอยู่ในฝั่งสหภาพยุโรป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าผลการศึกษาใหม่บ่งชี้ว่าโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์นะครับอาอาจจะแพร่ระบาดโดยไม่มีการตรวจพบต้นทางเหนือนะครับของอิตาลีมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม หรือต้นเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นเวลาหลายเดือนก่อนที่มีรายงานพบผู้ป่วยนะครับเป็นรายแรกนะครับรายงานการศึกษาหลักฐานโมเลกุลของไวรัสโควิด สิบเก้า ในตัวอย่างผู้ป่วยที่เป็นผื่นคล้ายหัดตั้งแต่ปลายฤดูร้อนปี สองพันสิบเก้า ในแคว้นลอมบาร์ดีทางเหนือของอิตาลี จะทำโดยคณะวิจัย สิบหก คนรวมถึงผู้เขียนอาวุโสนะครับ สี่ คน ซึ่ง สาม คนมาจากมหาวิทยาลัยมิลานและอีกคนหนึ่งมาจากสถาบันสุขภาพระดับสูงในกรุงโรมนะครับรายงานความยาว ยี่สิบเจ็ด หน้า ยังไม่ผ่านการตรวจทานโดยผู้เชี่ยวชาญและได้รับการเผยแพร่ผ่าน เอส เอส อาร์ เอ็น นะครับซึ่งเป็นคลังเอกสารที่ยังไม่ได้มีการตีพิมพ์ในช่วงเดือนต้นเดือนสิงหาคม โดยอ้างอิงข้อมูลการตรวจสอบอย่างผิวอ่าอย่างผิวหนัง สี่ร้อยสามสิบห้า ตัวอย่างในแคว้นลอมบาร์ดีเพื่อนำมาทดสอบหาโรคหัด โรคหัดเยอรมันตั้งแต่ปะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิจัยตรวจสอบโรคหัด นะครับผิวหนัง นะครับข้างต้นและพบหลักฐานทางโมเลกุลติดเชื้อไวรัสใน สิบสาม ตัวอย่างโดยพบเชื้ออย่างเร็วที่สุดเมื่อ สิบสอง กันยายนปี สองพันสิบเก้า ขณะเดียวกันก็มีรายงานระบุว่าไม่พบหลักฐานชัดเจนการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวอย่างช่วงเดือนสิงหาคม สองพันสิบแปด จนถึงเดือนกรกฎาคมปี สอง พันสิบเก้า นะฮะคอมเมนต์น่าสนใจนะฮะบอกว่าเราคาดว่าต้นกำเนิดของการติดโควิด สิบเก้า ในมนุษย์เริ่มช่วงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนจนถึงปลายเดือนสิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า นั่นหมายความว่าเริ่มชัดเจนนะครับโควิด สิบเก้า ไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศจีน นะครับเกิดขึ้นในฝั่งของสหภาพยุโรปก่อนหน้านี้มีการพบในสหรัฐอเมริกา มีการพบในฝรั่งเศสและตอนนี้ก็มีหลักฐานเพิ่มเติมนะว่ามีการพบในอิตาลีก่อนที่จะแพร่แพร่ระบาดในประเทศจีน ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เขาเรียกว่าสงครามไวรัสนะครับสงครามไวรัสเกิดขึ้นหลังจากที่สหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเพราะนำทองนะครับพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างต่อเนื่องในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในช่วงนั้น นะครับทำให้การแก้ปัญหาตอนนั้นก็มีสามแนวทางหนึ่งนะครับเรื่องของการทำสงครามอาวุธนะครับสองการทำสงครามทางการค้าและสามทำสงครามไวรัสการทำสงครามทางการค้าเนี่ยจัดหนักอย่างเต็มที่กับจีน ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จยิ่งทำยิ่งทำส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาย่ำแย่กว่าเดิมสงครามอาวุธในตะวันออกกลางปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จล่าสุด นะครับเรื่องของอิสราเอล นะครับเรื่องของอัฟกานิสถานนะครับต้องมีการถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานหลังจากที่สหรัฐอเมริกากับกลุ่มนาโต้พ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง สงครามไวรัสก็ล้มเหลวสงครามทางการค้าที่ทำกับจีนก็ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานั้นจึงมีเกมเปิดเกมขึ้นมาก็เรียกว่าสงครามไวรัสการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแข่งขันกีฬาทหาร นะครับในประเทศจีนนะครับที่อู่ฮั่นจึงเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนบอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่จีนจะเป็นตัวการแพร่ระบาดพยายามจะโยนความผิดไปให้ฝั่งจีนตอนนี้มันชัดขึ้นเรื่อยๆว่าใครกันแน่เป็นผู้แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า และผมเรียนในว่าวิธีการดูในเชิงงานสังเคราะห์เนี่ยว่าใครเป็นผู้แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ต้องดูว่าประเทศไหนมีวัคซีนก่อนเพราะ การที่แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก่อนประเทศนั้นจะต้องมีวัคซีนป้องกันตัวเองนะครับก่อนแต่ยิ่งเกิดการแพร่ระบาดก็จะมีการยิ่งโหยหาอำนาจเชิงการปกครอง โดยเฉพาะช่วงนั้นก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นนะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดี นะครับลูกสาวโรดริโก ดูเตเต้อาจจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในแคนาดา นะครับจัสตินทรูโดก็จะมีการเลือกตั้งเขาจะยุบสภาก่อนและจัดให้มีการเลือกตั้ง นะครับในหลายประเทศมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีในขณะที่ประเทศไทยกำลังเกิดการ impeachment เกิดขึ้นในเชิงสถิติหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพัทยาและก็อีกหลายจังหวัดในสหรัฐอเมริกาเกิดพายุเฮอริเคนถล่มนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ